ฮอดคิดถึงบ่จ้า คิดฮอดบ่ เออ นครพนมนี่ถือว่าเป็นบ้านอีกหลังนะ เพราะว่าเวลาอยากจะมาทำบุญก็ต้องมาที่นี่
ที่นี่เลย
บอกบุญกันสักหน่อย
ยังไงฮะ
บอกบุญกันสักหน่อย
ครับผม
วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ
อ๋อที่จะถึงนี้ฮะ
แอลดีมี บวงสรวง
ครับ
ปู่ศรีสัตนคราชนะคะ
มีส
เป็น แอลดีแล้วก็พี่บอยสิริชัยเป็นเจ้าภาพ แล้วก็รวมไปถึงอรดีแบนด์แล้วก็หมอลำใจเกินร้อย ถ้าท่านอยากไปร่วมบุญเชิญได้ในช่วงเย็นนะคะจะมีพิธีบวงสรวงอยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็เราเองก็จะมากันทั้งครบทีม
ครับผม
อันนี้นี่ไม่ได้ขออะไรปู่เลยแต่รอบที่แล้วเชื่อไหมขอ
ครับ อ๋อ
พี่ขอแล้วพี่ได้พี่ก็เลยมาบวงสรวง
โอ้ย
พี่ขอบอกว่าให้บอยสิริชัยมาง้อพี่
สรุปแล้วคือ
ได้จริงๆมาง้อพี่ก็เลยต้องมาแก้บนรอบรอบที่แล้ว
เขามาง้อเลย อ๋อ
แต่มาแต่มารอบนี้ไม่ไม่ไม่ได้ขออะไรแต่ว่าตั้งใจที่ทำให้ปู่เพราะว่าถือว่าเป็นลูกหลาน วันที่ยี่สิบสี่
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้
วันพฤหัสบดีค่ะ
อ่า
ใช่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง เจอกันที่แห่เทียนอุบลนะคะกับอรดีแบนด์พวกเรานะคะ
ครับผม
ใช่ครับผมงานแห่เทียน
อุบลอุบลใช่ยี่สิบสาม
อุบลอุบล
ว่างเดี๋ยวจะมานอนตั้งแต่ยี่สิบสามเลยที่ที่นครพนม
ไม่ถูกฮะนครพนมอากาศดี
ใช่ใช่ใช่ถือว่า
ครับ
ถือว่ามาร่วมบุญบอกบุญน้ำกันได้จากพี่น้องเด้อเมื่อข้าได้บอกสายนี่บอกเป็นเทือแรกเออพี่น้องก็จะลองไปร่วมบุญร่วมกันเด้อคุณแม่เด้อ
ครับผม อ่า
อันคุณแม่ถ่ายขึ้นมาเลยค่ะ แม่แม่ถ่ายขึ้นมาเลย
แม่เซลฟี่ไหมแม่เออโอ้
แม่
ไม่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 
แม่แม่ แม่
ไม่ไม่ไม่ทัน
โอเคโอเคนะคะ วันนี้ตะวันนานครพนมนะคะเป็นหน้าที่ของพวกเราอรดีแบนด์แอนอรดีมาพร้อมกับทีมงานสารนักดนตรีด้านหลังเรานะคะ
ครับผม นะฮะ
อ๋อนี่ครับผม
แล้วก็ด้านนี้